รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทรตะวันออกจัดกิจกรรมวันครบรอบจัดตั้งสถาบันสหวิทยาการนานาชาติจักรพงษ์ภูวนาถ
วันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์สำเร็จ วงศ์ศักดา กรรมการปฏิบัติหน้าที่แทนสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฤกษ์ชัย ฟูประทีปศิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยรองอธิการ ผู้ช่วยอธิการ คณบดี ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการสถาบัน คณาจารย์ และนักศึกษา สถาบันสหวิทยาการนานาชาติจักรพงษ์ภูวนาถ และหน่วยงานภายใน เข้าร่วมกิจกรรม วันครบรอบจัดตั้งสถาบัน สหวิทยาการนานาชาติจักรพงษ์ภูวนาถ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ณ เขตพื้นที่จักรพงษ์ภูวนาถ โดยมีพิธีบวงสรวงศาลพระภูมิ พิธีบวงสรวงจอมพลสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพร้อมด้วยพิธีสงฆ์เพื่อถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้าจำนวนเก้ารูป และการแสดงคณะมังกรทองเพื่อเป็นการอวยพร และเพื่อความเป็นสิริมงคล สร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักศึกษาและบุคลากรในวันสำคัญดังกล่าวอีกด้วย